สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play นะคะ คลิปนี้มีสาระดีๆให้ท่านค่ะ วันนี้ส้มมาอัปเดตนะคะ เรื่องของขั้นตอนการทำใบขับขี่ใหม่สำหรับรถยนต์ค่ะ ท่านใดที่กำลังนะคะ จะมองหาวิธีการหรือขั้นตอนในการทำใบขับขี่รถยนต์ทำใหม่ทำครั้งแรก ไม่เคยมีใบขับขี่รถยนต์มาก่อนดูคลิปนี้ จะได้เข้าใจและเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เพราะว่าหลายท่านสงสัยว่าตอนนี้ขนส่ง บางขนส่งบอกว่าเปิด walk in แล้วไม่ต้องจองคิว บางคนบอกว่าต้องจองคิว อย่างไรนะคะ มีวิธีการขั้นตอนรายละเอียดแบบไหนต้องจองคิว แบบไหนที่ยังไม่ต้องจองคิว ไปดูในคลิปค่ะทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่ครั้งแรกค่ะ การทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่ครั้งแรกนะคะ มาดูคุณสมบัติของผู้ที่จะขอรับใบขับขี่ได้ก่อนเนาะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ นั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งจะเช็คจากบัตรประชาชนของเรานะ วันที่เราไปทำใบขับขี่นั้นนะคะ มีอายุต้องไม่ต่ำกว่า 18 ปีค่ะ ไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นเหตุให้ไม่สามารถขับรถได้ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะไปผ่านกระบวนการในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวที่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเห็นว่าเป็นอันตราย ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องไปขอใบรับรองแพทย์ค่ะ ไม่เป็นบุคคลวิกลจริตจิตฟั่นเฟือน และไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการถูกยึดหรือเพิกถอนใบอนุญาตนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูการเตรียมเอกสารนะคะ คนที่จะทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่นั้นนะคะ จะต้องนำไปก็คือ 1 บัตรประชาชนฉบับจริงนะคะ ตัวจริงของเราเขาก็จะเทียบบัตรประชาชนกับ เราคนปัจจุบันนะคะ ว่าเหมือนกันไหมบัตรประชาชนหมดอายุไม่ได้นะคะ แล้วก็2นะคะก็คือใบรับรองแพทย์ ซึ่งใบรับรองแพทย์ตัวนี้นะคะ ก็ให้ท่านไปบอกกับคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้ว่ามาขอใบรับรองแพทย์สำหรับเอาไปทำใบขับขี่ เขาจะมีรูปแบบฟอร์มเฉพาะนะคะ ของแพทยสภาที่ใช้สำหรับการไปยื่นทำใบขับขี่ ซึ่งใบรับรองแพทย์นั้นนะคะท่านจะต้องขอไว้นะคะ ไม่เกิน1เดือน มีอายุไม่เกิน1เดือน ถ้าเกิน1เดือนท่านต้องไปขอใบรับรองแพทย์ใหม่ค่ะ เอาละค่ะ และมาถึงขั้นตอนการทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่นั่นเองเนาะ สิ่งที่กำลังสงสัยกันคือสรุปว่าต้องจองคิวไหม ฟังดีๆค่ะ การทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่นั้นนะคะ 1เลยคือต้องจองคิวค่ะ ต้องจองคิวคืออะไร จองคิวล่วงหน้านะคะ ผ่านระบบ DLT ทั้งนี้เนี่ยระบบ DLT จะมีทั้งเป็นแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดจาก App Store Play Store มาลดไว้ในมือถือเราก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปสู่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ ผ่านทาง www.google ก็ได้ อันนี้ก็คือทำผ่านเว็บไซต์ จองคิวได้ทั้ง2ระบบเลย ไม่ว่าจะทำผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกกรณีพิเศษค่ะ ที่เรา แบบว่าไม่ต้องจองคิวแบบ walk in เข้าไปเลย แบบนี้เลยค่ะ มาดูกัน คือถ้าเราไม่จองคิวล่วงหน้า ที่เราเรียกว่า walk in ไปเลยนะ เหมือนสมัยก่อนที่เราไม่ต้องใช้แอปใช้อะไรเลย เดินเตรียมเอกสารไปขนส่งเลย อันนี้นะคะ จะเป็นเฉพาะบางเขตขนส่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ส้มแนะนำคือให้ท่านนะคะ อยากจะไปขนส่งไหนท่านโทรศัพท์ไปถาม หรือว่าคือยังไงก็คือไปเช็คข้อมูลก่อนนั่นเองว่า ถามว่าถ้าเราจะมาทำใบขับขี่ใหม่นะ เราจะต้องจองคิวหรือเปล่า บางขนส่งนะคะ บังคับว่าต้องจอง บางขนส่ง เช่น ขนส่งจตุจักรนะคะ เขาเปิด walk in ถึงแม้ทำใหม่นะคะ ไปวันจันทร์ วันพุธ หรือวันศุกร์ อันนี้คือ walk in ไปได้เลย ไม่ต้องจองคิวค่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ เบื้องต้นเลยเนี่ย การทำใบขับขี่ใหม่คือต้องจองคิวนะคะ ทุกท่านเลย ยกเว้นว่าถ้าท่านรู้ข้อมูลของบางขนส่งเฉพาะเขตนั้นที่ไม่ให้จองคิวหรือรับ walk in ได้ อันนั้นท่านไปได้เลยค่ะ และก็แปะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ที่เป็นรูป Q เขียนว่า DLT Smart Q อันนี้นะคะ เป็นระบบ DLT ของกรมการขนส่งทางบกที่ใช้ในการจองคิวล่วงหน้าก่อนที่จะไปทำใบขับขี่ใหม่ค่ะ ท่านใดยังจองคิวไม่เป็นยังไม่เคยเข้าสู่ระบบ ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมของส้มนะคะ มีสอนจองคิวใช้งานไว้แล้วค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อเราจองคิวแล้วถึงวันนั้นนะคะ เช่น วันที่เท่านี้เดือนนี้นะคะ เราจองคิวได้แล้ว วันนั้นค่ะ วันที่เราจองคิวหมายความว่าเป็นวันที่เราต้องเดินทางไปที่ขนส่ง และให้ไปก่อนเวลา 10-30 นาทีเพราะเขาจะมีการแจกเอกสารให้เรากรอกให้เราส่งเอกสารคัดกรองเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ ถ้าไปช้าเราจะไปไม่ทันยื่นเอกสารในตอนแรกค่ะ เขาก็จะยื่นกันไปหมดแล้ว และเมื่อยื่นเอกสารเสร็จแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลานัดที่เราจองคิวไว้นะคะ เขาจะทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย นั่นก็คือทดสอบสายตาบอดสีนะคะ ทดสอบสายตาทางลึกทางกว้างนะคะ อุปกรณ์ทดสอบแล้วก็ทดสอบ ปฏิกิริยาทางเท้านั่นก็คือการเหยียบเบรกนั่นเองจะมีไฟเขียวๆขึ้นมาให้พอไฟแดงปุ๊บเราก็ต้องรีบหยุดนะคะ โดยการเหยียบเบรกให้ทันเวลาถ้าใครนานนะ อันนี้ก็ต้องไปวนนะคะ เพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายใหม่คือไม่ผ่านค่ะ มาดูขั้นตอนถัดไปหลังจากที่เราทดสอบสมรรถภาพร่างกายแล้วนะคะ นี่เลยเราจะไปเข้าอบรมที่สำนักงานขนส่งเป็นเวลา 5 ชั่วโมงค่ะ อบรม 5 ชั่วโมง ไปนั่งอบรมที่ขนส่งนะคะ ใช้ผลการอบรมออนไลน์ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปนั่งอบรมออนไลน์ไปนะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะไปอบรมที่ขนส่ง ซึ่งข้อมูลในการอบรมนะคะ กฎหมายก็จะเป็นในเรื่องของการอบรมกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยทางหลวง กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก แล้วก็การขับรถอย่างปลอดภัย แล้วก็มารยาทในการขับรถ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเวลา 5 ชั่วโมง ท่านก็ไปนั่งดูวิดีโออบรมเป็นเวลา 5 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราอบรมแล้วนะคะ เขาจะให้เราสอบภาคทฤษฎี หรือบางคนก็เรียกง่ายๆ สอบข้อเขียน สอบข้อเขียน มีจำนวนทั้งหมด 50 ข้อนะคะสำหรับทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่นะคะ โดยเราจะทำการสอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือ e-exam ก็คือเขาจะมีหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเราก็กดกดกดทำข้อสอบนะคะ ไม่ต้องใช้ดินสอเขียนนะคะ เกณฑ์ในการผ่านนะคะท่านต้องผ่าน 90%นั่นหมายความว่า 50 ข้อที่เขาให้มานะคะ ที่เราสอบนั้นเราจะต้องทำให้ถูกทั้งหมด 45 ข้อเป็นอย่างน้อย ถ้ามากกว่า 45 เป็นต้นไป อันนี้ก็คือผ่านภาคทฤษฎีค่ะ คราวนี้สำหรับท่านใดที่ยังกังวลอยู่นะคะ ของส้มมีนะคะ ไปเปิดคลิปดูย้อนหลังได้เป็นข้อสอบข้อเขียนนะคะ หรือข้อสอบภาคทฤษฎีที่ส้มทำตัวอย่างข้อสอบเอาไว้แล้ว ซึ่งจริงๆข้อสอบเนี่ยส้มทำไว้เมื่อปีที่แล้วคือปี 65 แต่ต้องบอกก่อนว่าข้อสอบมันยังใช้ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มข้อสอบดึงข้อสอบออกมาเป็นการวนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถกลับไปดูข้อสอบย้อนหลังของส้มได้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะไปสอบข้อเขียนที่ขนส่งหลังจากที่เราสอบข้อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปสอบขับรถกัน ซึ่งเขาอาจจะนัดเป็นอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นนะคะ หรือวันที่นัดสอบขับรถตามที่เจ้าหน้าที่ขนส่งเขานัด เพราะว่าวันเดียวจะไม่เสร็จค่ะ เราจะไปสอบขับรถอีกวันหนึ่ง โดยในการสอบขับรถนั้นจะมีทั้งหมด 3 ท่าค่ะ คือ 1 ท่าเดินหน้าถอยหลังแบบตรงๆ อย่าเบี้ยวนะ แล้วก็ 2 ท่าถอยหลังเข้าจอดหรือถอยหลังเข้าซองนั่นเอง แล้วก็ 3 ท่าจอดเทียบทางเท้าค่ะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเราอยู่ว่าเราต้องทำแบบไหน ซึ่งความกังวลยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเราสอบไม่ผ่าน ไม่ว่าจะสอบข้อเขียนไม่ผ่านนะคะ หรือว่าสอบปฏิบัติสอบขับรถไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่เขาจะบันทึกผลนั้นของเราที่ไม่ผ่าน แล้วเขาจะออกใบนัดเพื่อนัดเรานะคะ ให้มาทดสอบใหม่มาสอบแก้ตัวนั่นเอง โดยเรานะคะนำใบนัดนั้นแล้วไปจองคิวในระบบ DLT Smart Queue แล้วไปขอสอบแก้ตัวใหม่ แบบนี้ค่ะในระบบ DLT Smart Queue อันนี้ส้มยกตัวอย่างเป็นหน้าแอปพลิเคชันนะคะ ที่อยู่ในมือถือของส้ม เราเลือกงานประเภทอื่นๆนะคะ เขาจะมีบอกว่าใบอนุญาตส่วนบุคคล สอบแก้ตัวข้อเขียน หรือสอบแก้ตัวขับรถท่านไม่ผ่านนะคะ ในหัวข้อการสอบไหนท่านก็มาเลือกสอบเอา แล้วก็จองคิวไปสอบใหม่ค่ะ หลังจากที่เราสอบเสร็จก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ท่านใดที่สอบเสร็จท่านจะได้รับใบอนุญาตนะคะ หลังจากวันที่สอบเสร็จนั่นเลยคือหลังจากวันที่ท่านสอบขับรถผ่านนั่นเองนะ ผ่านทุกกระบวนการ โดยใบอนุญาตของท่านหรือใบขับขี่จะเป็นชนิดชั่วคราว ซึ่งมีอายุ 2 ปีค่ะ อัตราค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือเราจะเสียค่าคำขอ 5 บาท แล้วก็ค่าใบขับขี่ชั่วคราวของเรา 200 บาท รวมเป็น 205 บาทนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็เดินกลับบ้านอย่างสบายใจได้เลย อีก 2 ปีมาเจอกันใหม่ที่ขนส่งค่ะ ข้อมูลสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับอายุของใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอายุอย่างที่บอกคือ 2 ปี ท่านสามารถใช้ได้ 2 ปี แต่ถ้าท่านถือใบขับขี่ชั่วคราวใบนี้นะ เกิน 1 ปีมาแล้วนะคะ ขนส่งบอกว่าท่านสามารถที่จะมาทำเรื่องนะคะ เปลี่ยนใบอนุญาตชั่วคราว 2 ปี เป็นชนิดใบอนุญาตส่วนบุคคล 5 ปีได้เลย โดยที่เรานะคะไม่ต้องรอจนใบของเรานะคะ ชั่วคราวหมดอายุจนครบ 2 ปี ซึ่งอันนี้นะคะก็แล้วแต่พิจารณาของแต่ละท่านละกัน บางคนบอกว่าต้องการใช้ใบขับขี่ส่วนบุคคลท่านถือครบปีกว่าท่านก็มาเปลี่ยนเป็นส่วนบุคคลได้เลย หรือบางคนบอกว่าก็ใช้งานให้ครบ 2 ปีไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเงินไว อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ในการเตรียมตัวสำหรับจะไปทำใบขับขี่รถยนต์ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตแล้วนะคะในปี 2566 หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ